เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่คนสวย สวัสดีค่ะ
มักมักมักพี่อุ๋งอิ๋งหลาย
จ้ะ มาพี่อุ้งอิงมาลูก
ค่ะ
ซื้อหยังก็ลูก
ชื่อยูมิค่ะ
ยูมิ
ยูมิโอ้
น้องมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล
อ๋อจ้าจ้า
ร้องจบนะร้องเพลงจบด้วยนะร้องเพราะด้วยแต่
ร้องได้ไหมลูก
เอาไป
ต้อง
เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อย เคยห้องเหรอบอ
เฮ้ยคุณแม่มันเป็นเด็กน้อยไอ้อีหลามันเป็นเด็กน้อยนะ
อ้าวโชว์แน่ลูกโชว์แน่โชว์แน่
น้องแม่ต้องนั่งอยู่ใกล้ๆ
อ่า จ้าเสียงดังฟังชัดนะ
อันนี้แม่นะครับ
เอาแนะนำตัวก่อนน้อง น้องยูกิ
พูดดังๆยูมิ
ยูมิโอบาสิวายูกิ
<laughs> ยูมิ
เออให้ดังคือยูกิแต่ว่าสันเนาะอ่า น้องยูมิ
ค่ะร้องดังๆ
อายุกี่ขวบคะลูก
หอบฝันมาหลังฮ้าน
อายุกี่ขวบคะลูก
พอดีเลย
เอาร้องตามเลยเนาะลูกเนาะ
ตามเลย
ร้องร้องไปเลยลูก เอา
ตาดำดำกอดวุ้นมอสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พอกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพังเก็บพุทธมอสามยามนำเสียงใจที่มี เออความฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพังเก็บวุฒิมสามยามนำเสียงใจที่มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังงาน เหมือนฟ้าบันดาลเอาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจพ้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าลงวงหมอลำ หัวหน้าเพื่อนถามอีหลาพอลำเพื่อลองได้บ่ตอบไปพอได้อยู่พอ
เปิดเพลง
แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา
นะ ได้นะ
ม บ่ขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเชื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้าเอาให้ซอยเชียร์หลานสาว หัวฝัน มาลังหาน
อุ้ยเก่งมาก ลูกเก่งแฮงลูกเก่งแฮงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะจักปีแล้วนะลูกหนูอายุเท่าไหร่แล้วนะคะลูก
แปดขวบค่ะ
แปดขวบ
แปดขวบแต่ตัวตัวเล็กเนาะเป็นตัวเล็ก
โตขึ้นน่ารักเลยนะครับเนี่ย
อ่า จ้ะ
สวย
หนูหนูอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นหมอลำไหมลูก อยากเป็นหมอลำบ่ลูก อยากอยู่แม่นบ่หนู คุณแม่เบิ่งลูกไว้ดีๆเด้อค่ะ เด้อพาเขาเฮ็ดถ้าเขาอยากเฮ็ดหยังให้เขาส่งเสริมเขาเด้อแม่เด้อเพราะว่าเขามีพรสวรรค์แรงจ้ะ
เขาร้องได้ทุกเพลงเลยนะคะ แต่นี่เขาตื่นเต้นเฉยๆค่ะ
แม่นบ่
ตอนนี้ตื่นเต้นต้อง
อ๋อคุณแม่ส่งเสริมเด้อค่ะ คุณแม่เด้อประคับประคองเขาเด้อเขายังน้อยแรงเนาะแปดขวบ แต่ว่าคุณแม่ต้องประคับประคองเขาไปก่อนเด้อค่ะ เด้อ
จ้ะ
เพราะว่าเขาเขาเขามีต้นทุนสูงมาก
พรสวรรค์
เขามีต้นทุนสูงแรง
เขา
เขาอยู่ในวง
จ้ะแต่เราต้องประคับเขาให้ให้เขาอยู่ในเส้นทางนี้แม่น
แบบ เพลงอะไรนี่แกจำเนื้อได้หมดเลยค่ะ
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าอาจจะเสียง เสียงยังไม่ได้ แต่แกจำเนื้อได้หมดทุกเพลง
จ้ะ
เสียงยังไม่ได้ต้องฝึกเสียง
แปดขวบแล้วเนาะแปดขวบ
ความจำดี
แต่นี่
หนูเว้าภาษาอีสานได้บ่ลูก
นี่ก็ถือว่าร้องได้ดีแล้ว
ได้
ได้เนาะ
ขึ้นแบบว่า
อ่า ถ้าหนูอยากเป็นหมอลำนี่หนูรักษา
จังหวะ อ่า
หนูรักษาหนูฝึกฮ้องดูๆนะลูกนะ
ร้องจบนะ เล็กน้อยแปดขวบร้องเพลงจบ
แล้วก็เว้าภาษาอีสานนำเด้อลูกเด้อ
ป่านนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ
ต้องหัดเว้าภาษาอีสานม่วนๆนะลูกนะ
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าการเป็นหมอลำเนี่ยเราต้องใช้ภาษาอีสานลูกเนาะ หนูเว้าบ่ต้องอายเด้อลูกเด้อเว้าภาษาอีสานบ่ต้องอายนะ ไปโรงเรียนลางเทื่อน่ะหนูก็จะได้ยินหมู่เว้าแต่ภาษากลางแม่นบ่เว้าภาษาไทยเนาะ หนูเว้าอีสานแบบเว้าบ่ต้องอายเด้อลูกเด้อ เพราะว่ายามเราลำยามนี้เนาะมันต้องใช้ภาษาอีสานนะลูกนะอู้ต้นทุนสูงแรง
คนส่วนมากก็มีแต่คนอีสานบ้านเราเนาะที่เบิ่งเบิ่ง
พี่น้อง จ้ะ
เอ่อหมอลำ
หนูมีวิธีฝึกร้องจั่งใดลูก หนูฝึกร้องเพลงตามหยังคะ หนูเบิ่งจั่งใดผู้ใดสอนคะลูก
ร้องตามยูทูบค่ะ
แม่
แม่สอนอู้หนูเก่งแรงลูก หนูเก่งแรง
เขาจะเขาจะร้องตามยูทูบอะค่ะ
หนูได้ร้องอยู่โรงเรียนแหน่บ่คะ
ยูยูทูบเปิดยู
คะ
ลองตาม YouTube ลอง
ทูบแล้วก็ร้องตามค่ะ
เปิด YouTube แล้วร้องตามแม่นบ่คะลูก อ๋อจ้ะจ้ะ
ไม่ ยอมรับว่าความจำแก
หนูหนูอยากไปเรียนหมอลำบ่ลูก
ค่ะแบบเพลงผ่านหูเขาก็จำได้
คุณแม่ลูกอยากไปเรียนหมอลำเด้อค่ะเด้อ ถ้ามีโอกาสคุณแม่พาเขาไปเรียนเด้อค่ะเด้อ ไปเรียนนำครูบาอาจารย์นะคะ เรียนเลยค่ะ
ไปครอบ
เพราะว่าต้นทุนเขาสูงแรง
ครอบคู่ครอบเหรียญน้ำเงิน
แม่นค่อยๆเสริมไปแต่ว่า ใจฮักแม่นหนูฮักเนาะลูกเนาะหนูฮักหนูต้องให้คุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่นี่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแม่ล่ะ
แม่นต้องให้คุณแม่พาไป แต่ว่าบ่ต้องใส่เขาเต็มแรงแบบค่อยๆไป
ค่อยๆ
เอาให้เขาแบบถ้าเขาชอบให้เขาเฮ็ด แต่โรงเรียนมีมีกิจกรรมบ่
ว่าวันวันแม่ครูก็ให้ร้องเพลงวันแม่
อ๋อคุณครูส่งเสริมแม่นบ่
ผู้ส่งเสริม
หนูได้ร้องเพลงแม่นบ่ลูก
ค่ะ
หนูมักบ่คะตอนคุณครูให้ร้องเพลง
ชอบไหมลูก
ชอบไหม
ชอบ
ชอบค่ะอืมจ้ะๆเว้าภาษาอีสานนำเด้อลูกเด้อถ้าอยากเป็นหมอลำสำคัญมาก
เปิดไมค์ ตาย เดี๋ยวไอ้ยืมไม่
เว้าได้บ่จ้า
ยามลำมันต้องเว้าอีสานน่ะนะลูก
เว้าได้บ่จ้า
เต็มจ้า
เว้าได้เนาะลูกเนาะ
ภาษาลาว อีสาน
เว้าได้บ่จ้า
เว้ากับเว้ากับแม่ได้บ่กับป้า
ได้
เดี๋ยวยืมไม่
กับแม่ ได้เป็นหยังสิบ่ได้เนาะ
ยืมเพิ่นนะครับเดี๋ยวแบ่งเอาไม่เปลี่ยนให้
จ้ะ อุ๊ยเก่งแรงเก่งแรงหนูฝึกร้องมาตั้งแต่อายุจักขวบลูกหนูมักร้องเพลงตั้งแต่จักขวบลูก
ได้เอาไม่เรียนมากัน
หกขวบ
เพิ่งร้องตอน
ค่อยแตกละ
ตอนพี่อุ๋งอิ๋งอะค่ะ ตอนน้องอุ๋งอิ๋ง
อ๋อ
แสดงเนี่ยค่ะ เขาก็ชอบน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เริ่มร้องเลยค่ะ
เดี๋ยวแบ่งเอาไว้ไปเปลี่ยนให้
อ๋อจ้ะ แต่เขาบอกหกขวบเดะเมื่อกี้เนี่ย
คือ
อ๋อ
เหรอ
เขา หกขวบร้องอยู่ค่ะแต่ว่ายังยังยังไม่ชอบเท่าไรจ้ะ
อา กิจกรรมโรงเรียนแม่นบ่ กิจกรรมโรงเรียนหนูร่วมตลอดแม่นบ่คะลูก หนูมักแสดงแม่นบ่คะลูก
ค่ะ
จ้ะเอาโตขึ้นหนูอยากเป็นหยังนอกจากเอาอยากเป็นหยังป้าถาม
อยากเป็น
นอก
อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นหยังคะใหญ่ขึ้นมา
อยาก อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้องอาอยากเป็นนักร้องถูกทางแล้วค่ะ
จ้ะ
ต้นทุนเขาสูงแรงเพราะฉะนั้นแค่เราเสริมเนาะเราเสริมเราปรับ
เสริมทักษะให้น้องเขาหน่อย
แล้วก็รออายุเขาอีกสักนิดอา
คุณแม่ไปไปพาไปหาคนที่
อุ๊ยเก่งแรง
อาจจะคุณครูนั่นแหละที่ฝ่ายฝ่ายอยู่โรงเรียนไหนคะเนี่ย
มหาวิทยาลัยคริสเตียนจ้ะ
อ๋ออยู่คริสเตียนอืมอือ
แต่ว่า เข้าไปหาวัฒนธรรมอ่ะ
อืมจ้ะ
เทศบาลมันจะมีสอนเทศบาลอุดรไหมเออลองลอง
คริสเตียนก็มี
มักพี่อุ๋งอิ๋งเนาะลูกเนาะ
คริสเตียนมีไหม
มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็น idol เนาะ
คริสเตียนก็มี
จ้ะโอ้โฮเก่งมากลูกฝึกบ่อยๆนะลูกนะ
เขาก็สอน แค่ชื่อโรงเรียนเขาแค่นั้นแหละเขาก็มีสอนวัฒนธรรมเหมือนกัน
ฝึกบ่อยๆเด้อลูกเด้อเก่งแรงพี่น้องคะบ่อยากเชื่อเลยนะคะ
แล้วก็ให้น้องฟังหมอลำนำให้น้องฟังหมอลำนำ
มา จ้ะ อา
แต่แต่เว้นจ่าลองเลย
<laughs> มักเต้นมักฟ้อนเต้นนำบ่คะฟ้อนนำบ่เต้นบ่ฟ้อนได้บ่คะลูกหนูหนูฟ้อนได้แม่นบ่อ๋อ
ก่อนเนี่ยว่าได้ ได้ได้ได้
เขาฟังภาษาอีสานได้เขาเว้าได้โอเคเก่งมากลูกเก่งมากวันนี้หนูเยี่ยมมากโอ๊ยแม่ป้ามีป้ามีเงินอยู่บ่น้อมีคนเก่ง
เก่งเก่ง
ให้ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
นี่ก็ได้ไปแล้ว
ให้เราบอกให้เราบอกเด้อป้ายังบ่มีเงินติดกระเป๋า
ไงอีกไงอีก
หาก่อนบ่มีดอกเดี๋ยวเด้อป้ามีแต่สแกนว่าซั่นป้ามีแต่สแกน
มีบอมีบอเอานี่นี่นี่
ป้าลุงเด้นี่ป้ามีแต่สแกนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอามาให้
อ่ะมีบ่ล่ะนี่นี่มีโอ้ยป้ามีเศร้าบาทป้ามีเศร้าเอาให้เบิร์ดตั้งสี่สิบนี่ล่ะเอาเอาอ้าวรางวัลคนเก่งนะคะ เก่งมากลูกขอบคุณค่ะจ้าจ้าอ้าพี่น้องคะเก่งหลายเก่งหลายเพิ่นมาหา เพิ่นมาหาเพิ่นว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็ลูกลูกฮ้องเพลงมักฮ้องเพลงก็เลยให้เพิ่นฮ้องให้ฟังพี่น้องคะส่งเสริมลูกหลานเนาะฝึกภาษาอีสานบ่ต้องอายคือว่านะคะ บอกเพิ่นเพราะว่าอยากเป็นหมอลำต้องใส่ภาษาอีสานนะคะ พี่น้องตอนนี้เอ้าหันมาอีกเทื่อนึงพี่น้องเฮาคือเต็มสนามอาญะแล้วพี่น้องค่ะบัดตานี้เดี๋ยวสิพาย่างไปคุยกับพี่น้องเฮานะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามค่ะ เบิ่งขันเบิ่งน้องเฮ้อซื้อหยังก่อนล่ะพี่น้อง <laughs> มาฮ้องเพลงสู่ฟังพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ